สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ดีเดย์ก็ได้เริ่มทำการตัดหญ้าอีกรอบสองนะคะ เพราะรอบแรกเราก็เสร็จแล้วเราก็กินข้าวกันค่ะ นี่ตัดรอบสองนะคะ รอบสองนี้ตัดเสร็จฝั่งนี้แล้วเราก็จะตัดอีกฝั่งหนึ่งคือข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะคะ ส่วนแมงกะบี้กับพี่ไทยบ้านนอกก็ขนไม้กันอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อย้ายมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเพราะว่ามันรกค่ะ อ๋อ ดีๆก็จะต้องรีบตัดละตัดไม้ให้เสร็จเลย <coughs> โอเค เราจะไม่เข้าไปอยู่ใกล้ๆนะคะ เพราะเรากลัว กลัวว่าเครื่องจะปั่น ตอนนี้น้องมุกตาก็อยู่นู่นค่ะ นู่นเลย นั่งเล่นอยู่ที่กองหินนะคะ อะไรที่แบบ โอ้ กินไปไป ชอบนะคะชอบ ชอบกองหินมาก เล่นรถอยู่ อ่า วันนี้เรามาช่วยแมงกะบี้ได้หลายงานมากเลยนะคะ ทั้งขนไม้ตัดหญ้า เพราะซุ้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แมงกะบี้บอกว่าขอแรงหน่อย เราต้องมาด่วนนะคะ นี่คือโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นงานถนัดของดีเดย์ด้วยค่ะตัดหญ้า อ่า เมื่อกี้นะคะที่รื้อไม้ออกจากตรงนี้นะคะ มันจะเจอสกอร์เปียนแล้วก็ตะขาบค่ะสกอร์เปียน สองตัวน่ากลัวมากเลยค่ะ ตัวบักใหญ่ ดีนะ ไม่กัดดีๆกัดที่ไทยบ้านนอก อ่า ตอนนี้เราทำ มันราบเป็นนาบกองหมดแล้วนะคะ เรียบร้อยสาดหูสาดตามากเลย ตอนนี้ดีเดย์จะรีบไปตัดฝั่งนู้นแล้วนะคะ เพราะว่า เราจะได้มีภารกิจต่อค่ะ เพราะเราจะไปสั่งของมาทำ ลงทานลงที่นายาอาชิพรุ่งนี้ค่ะ ก็เลยต้องรีบไปตัดก่อนมันจะมืดจะค่ำ
อะไรนะเดี๋ยวกล้องมา
เนี่ย
มาแล้ว
อ่า โอเค เราต้องอยู่
นะครับตอนนี้นะครับก็
ตอนนี้เราก็อยู่ห่างๆแบบห่วงๆเนาะ
ตอนนี้ดีเดย์นะครับคึกหนักนะฮะ
อ๋อ <laughs> อยู่ห่างๆแบบห่วงๆค่ะ ไปอยู่ใกล้ไม่ได้ มันจะเกิดไฟตา
ดีเดย์ก็ไปตัดข้างล่างนะครับผม เราก็เนี่ยเริ่มเริ่มแล้วนะครับก็หมาของเบนซ์นะฮะ
โอ้ ตอนลงไปลึกกันหน่อย
อันนี้ถ่ายประมาณสักสามนาทีแล้วก็ไลฟ์สดนะ
ฮะ
ตรงไลฟ์สด
โอเค
อ่าประมาณสามนาที ถือกล้องไปหาเลย อยู่ตรงต้นกล้วยน่ะ
อ๋อ
ประมาณสักสามนาทีแล้วก็ลง แล้วก็ไลฟ์สดเลย ไปฝากสำคัญ
เนาะ
ทำตามที่บอก
โอเค โอเคนะคะ
อ่ะนี่นะครับดีเดย์ก็เข้าไปตัดหญ้าแล้วนะครับ
ตอนนี้มา เราจะไปหาดีๆกันแล้วนะคะ โอเคค่ะ